สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับวันนี้มีกรณีศึกษานะครับที่เกิดขึ้นบ่อยมากในชีวิตประจำวันเป็นกรณีที่รถมีประกันชั้นหนึ่งและมีพรบชนกับรถมอเตอร์ไซค์ที่ไม่มีทั้งพรบและไม่มีทั้งประกันทางบริษัทประกันภัยจะเข้าไปรับผิดชอบให้กับคู่กรณีและรถเอาประกันอย่างไรมาฟังกันครับกรณีนี้ถ้าผู้ขับขี่และ ผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บรวมทั้งจักรยานยนต์ได้รับความเสียหายทางบริษัทประกันภัยจะเข้าไปเคลมในกรณีนี้อย่างไรเมื่อรถจักรยานยนต์ไม่มีพรบจึงไม่สามารถที่จะใช้สิทธิ์เบิกกับพรบของรถจักรยานยนต์ได้จึงต้องมาใช้สิทธิ์เบิกค่ารักษาพยาบาลกับรถยนต์และมีการลงประจำวันเป็นที่เรียบร้อยว่ารถยนต์เป็นฝ่ายผิดและประมาททางรูปคดีก็เป็นที่เรียบร้อยดังนั้นทางรถจักรยานยนต์ที่มีผู้บาดเจ็บก็ใช้สิทธิ์ในการเบิกค่ารักษาพยาบาลจากพรบของรถคู่กรณีในวงเงินไม่เกิน 80,000 บาทเมื่อเกินวงเงินจากพรบแล้วก็มาใช้สิทธิ์ในการเบิกจากประกันประเภทภาคสมัครใจของรถยนต์คันดังกล่าวในหมวดชีวิตและพลานามัยบุคคลภายนอกซึ่งจะมีวงเงินไม่ต่ำกว่า 500,000 บาทส่วนค่าซ่อมแซมรถจักรยานยนต์ก็เรียกจากประกันประเภทภาคสมัครใจของรถยนต์คันฝ่ายผิดได้เช่นเดียวกันทั้งค่าชดเชยรายได้และค่าเสียโอกาสในการทำมาหารายได้ก็สามารถเรียกได้จากทั้งพรบและประกันภาคสมัครใจของรถคู่กรณีครับส่วนรถเอาประกันบริษัทประกันก็มาจัดการซ่อมแซมให้ครับในกรณีของผู้บาดเจ็บทั้งสองคนนะครับก็ต้องเรียกร้องเจรจากับบริษัทประกันภัยเมื่อมีข้อยุติแล้วทางบริษัทประกันภัยก็จะจ่ายสินไหมภายใน15วันส่วนค่าเสียหายทางแพ่งอื่นๆทางคู่กรณีก็ยังสามารถที่จะเรียกร้องกับบริษัทประกันภัยได้อีกเช่นค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถยนต์ระหว่างซ่อมแบบนี้ถึงเป็นมอเตอร์ไซค์ก็เรียกได้ทีนี้หากอุบัติเหตุนี้มีคนตายเกิดขึ้นคนขับ และผู้โดยสารรถจักรยานยนต์ตายทั้งคู่พรบก็จะจ่ายให้กับทายาทรายละ 500,000 บาทส่วนประกันประเภทหนึ่งก็จ่ายให้กับทายาทรายละเท่าไหร่ก็ให้ไปดูในทุนประกันนะครับว่ามีความรับผิดต่อบุคคลภายนอกในเรื่องของชีวิตและพลามัยกี่บาทโดยไม่ต้องดูฐานุรูปส่วนใหญ่แล้วจะมีขั้นต่ำ 500,000 บาท ในส่วนของพรบต้องจ่ายภายใน7วันในส่วนของประกันชั้น1จ่ายภายใน15วันครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังนะครับ กรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับผมอาจารย์สุธีจะสร้างสรรค์คลิปดีๆแบบนี้มาท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังได้รับชมและรับฟังกันต่อไปเรื่อยๆสวัสดีครับ